สวัสดีครับ อยู่กับผมช่องออมสินออนทัวร์นะพี่น้อง พามาทัวร์กับเจ้า ยังก่อน เจ้าคุณปู่คือเก่าละไม่คุณปู่แต่คุณปู่คนละคันเด้ จะมาร์คที มาร์คที 200 อันนี้ของเสี่ยโบ้เด้ ไม่ใช่ของอาจารย์ผุงคนละคันกัน แต่รุ่นเดียวกัน แต่คันนี้จะ ไปลูกพี่ 175 ยังแรงอยู่ แต่ไม่รู้จะได้กี่เที่ยวนะ ทางบ่ดี เหยียบหน่อยลูกพี่ เหยียบข้างเหยียบหน่อย สับสองไปแล้ว เกือบยกล้อสับสอง นะเปิดปล้องที่3เลยพี่น้อง นี่ปล้องที่3แล้วญี่ปุ่นมีปล้องแรกมีปล้องสอง มีปล้องสามยืนตรงนั้นยืนนานไม่ได้เด้ ดินมันขาดไปเลยไหม ดินแถวนี้อันตรายมากว่าเห็นว่าขนาดยืนแป๊บเดียวของเสียโบดินเริ่มเอียงไปข้างนึงเลยนี่ เฝ้าตักกับเฝ้านี้มาได้เสียโบย มาน้องเกตซ่า 20 6KK วัยรุ่นเด้ วัยรุ่นขับ ตามมา ผู้บ่าวซ้ำน้อยไม่ใช่วัยรุ่นหรอก เอาเลยเอาเลย ไป อีกเจ็ดอีก อีกเจ็ดอีกพอ น้ากับหลาน ทีมงานนี้มีสองคัน200เหมือนกัน มีสาวจีน สาวจีนกับ มาร์คที แต่มาร์คทีคันนี้สภาพโอเค จะอยู่กับเราได้อีกนาน เพราะใบแท็กแกก็ครบนะเฟรมล้อนำตัวเดิน กระโปรงสปเก็ตพร้อม แต่ด้านข้างก็จะไปตามกาลเวลามันว่าการผุก้อนของตัวรถของบอดี้นะ เราถือว่าช่วงล่างยังโอเคอยู่ บ่มีย่อยเด้บ่ย่อยวิ่งเยิ่มเห็นเด่น รถแก เก็บรั่วซึมได้อย่างดี แบบบ่อื้อดือตลาดในย่างไกลไป ไปเจ็ดไป เอ้ย เดี๋ยวจักหน่อยพาเบิ่งที่เท บ่ไกลดอกงานปากบ่อน่ะ ใส่เยอะไม่ได้พี่น้อง ทำไมใส่น้อยแท้สิว่าเด้ ใส่เยอะไม่ได้ เบิ่งดินรถ มาลูกพี่ใหญ่ แดงจึ่งขึ่ง 195 ประตูทำไมปิดไม่สนิทลูกพี่ ลืมปิดได้แค่นั้น หนึ่งตัก แล้วก็ใส่ประมาณ ว่าไง เอาไหน ตักไปลูกพี่ เอ้ย ซื้อยาตักนี่ไปยืนโดนไร ไปหาถามเจ้าของนายัง มัวยึกยักกับเจ้าของนาไม่ได้เด้ เบิ่งรถรถนี่เริ่มจมลงเรื่อยแล้ว ใส่สองตัก สาม นี่ตักที่สอง ตักที่สามนี่ล้นแอะเลย ปกติแกจะใส่สี่ตักเลย แต่ถ้าไปยืนเบื้องข้างหน้าก็บ่เห็นทางพี่ พี่น้อง ต้องยืนเบื้องทางนี้ ไปลูกพี่ นี่ แดงเลย 195 แต่ว่าบดที่ดีเติบเอาบ่ เอ๊ะ แต่ขอท้ายทำไมเอาไม่อยู่ลูกพี่ ทำไมตูดเจ้ามันระเบิดดีแท้ มันบุบดิ มาเลยพี่ ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว เริ่มบวมแล้ว ทางเริ่มบวมแล้ว สับสองแล้ว ไป ตัวนี้ 175 เอาที่สบายใจใช่ป่ะ ติดข้างรถ ชึบ ดินหนักพัฒนาเลยพี่น้องแนวนี้ สองโป สามโปนี่แบบหนักกว่าสี่โปอีกแล้ว เพราะดินมันเปียก ดินช่วงนี้ว่าปานใดเด้ มุมทั้งนี้ มีมุมทั้งนี้ น่วม มุมให้ก็ยืนโดนก็บ่ได้ดอก ยืนนานไม่ได้ น่วมลงคือกันเลย ไปลูกพี่ เริ่มสิ คือสิได้ถ่ายเที่ยวดอกฟังนี่ แต่ดินบ่เบิดก่อน ไป เหยียบหน่อยลูกพี่ เหยียบ มันสิอยู่เด่น กระโดดไปเลยได้ บอกหมู่คือๆ เลย กระท้ายจังดัน สับสองโดดลงมาหนึ่ง ไปแล้ว น้องเกตซ่ามาแล้ว ยืนใกล้เลยเด้อเนี่ย ไปเด้ อยู่ตรงข้างหลังหมู่เด้ เสี่ยโบ้เจ้า เดี๋ยวรอก่อน สามคันเริ่มบ่ทันเลยเด้ มาอีกรอบแล้ว โอ้ เฮ็ดไงเว้ย ขนาดดึงบางคนอยู่เด้ มันยังไงๆ อยู่ เมื่อก่อนคันนี้ของแต่งเพียบเด้อ แต่ขนออกหมดแล้ว มันเกะกะน้องแกว่า รักษายาก กระจกหน้าทรงหน้าซาดก็ออกหมดแล้ว เหลือแต่ไฟบาตานี่ยังไม่เอาออก กระจกหน้าซาเอาออกแล้ว กันชนก็เอาออกแล้ว แต่ว่ายังหลายบ่เห็นหุงทางแล้วว่า คุณนะ ราวไฟยังเหลืออยู่ เหลือแต่ราวไฟ แต่ดวงไฟเอาออกหมดแล้ว ตักดินทางใดย่อทางใดหนักทางใดก็ลงทางนั้นแหละเสี่ยโบ้เอ้ย เนาะ เสียงรถแกนิ่งดีเด้ บ่โหลดบ่หยังคือกันเด้ ไม่มีโหลดเด้อ รู้สึกว่ารุ่นนี้ใช้ทน ใช้ทนใช้ทาน ไม่ใช่รุ่นนี้คันนี้นี่ มาร์ค 3 ป่ะ ยอดฮิต ว่าไงครับ บ่ทนบ่ทานปานนี้ก็อยู่บ่ได้ฮอดปานนี้ดอก มาลูกพี่ ลูกพี่แดงจึ่งครึ่ง มาเลย โอ้ย แต่ว่า โอ้ ติดกระบะเพียบเลยลูกพี่เด้อ ฝาท้ายทำไมไม่ปิดลูกพี่ ฝาท้ายมันคือบ่งับ ฮะ แม่น ฝาท้ายไม่ปิดเลย สองรอบแล้วตูดระเบิด มันต้องตีฝาท้ายหน่อยด้วยลูกพี่ กระแทกฝาท้ายหน่อย เพราะว่าดินมันติดอยู่ดากมัน กระบะมัน สามตักแป๊บเดียวเลย บ่ถึงจักนาที บ่ถึงนาทีซ้ำ ถึงไหม ถึงนาทีไหม ไม่ถึง ต่อคัน วิ่งวนวิ่งวนสามคันนี่ เออ ขึ้นสี่คันยังทัน รถจ่อๆ ปากบ่อ ไปลูกพี่ โอ้ คือใส่เราหนักหนาเถอะลูกพี่เอ้ย ได้หนักท้ายว่าได้ กระบะมันแตกเลย ไป เอ้ย ตูดล้นบ่ปิดเลย เอาไหม จนเมื่อยคอพอลองไว้หน้าไว้หลังอยู่นี่ เดี๋ยวรอดูอาจารย์โบ้ถล่มลงเรื่อยๆ แล้ว สไลด์ลงเรื่อยๆ แล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้านะพี่น้องนะ เอาคลิปนี้สวัสดีครับ แต่ว่าเที่ยวนี้ไคแน่ จอป่องนี่มันได้บ่จม เริ่มจะอยู่แล้วมั้ง เดี๋ยวเบิ่งช่วงนี้ยังไปตะมันนี่ เพราะว่าดินมันขาด